อยากฮู้ว่ายามอ้ายกอดเหงาแล้วเจ้ากอดไผ ยังคบกันกับเขาอยู่ไหม ป่านนี้เป็นจั่งใดแน่ สำบายดีบ่คนไข้ หรือว่าใจเจ้าโดนรังแก อัปเดตให้อ้ายฮู้แน่พอได้ปลอบใจ ที่คอยถามมา อยากฮู้ว่ายามอ้ายกอดเหงา แล้วเจ้ากอดไผ Hello my friend มื้อนี้มาพ้อกับอ้ายหำกึ่งอีกคือเก่า นี่ ตำส้ม ปูม้า ปูม้าดอง ปูม้าดองแต่มื้อนั่นล่ะ ใส่น้อยๆพอดีคำเลย ตำตำปลาร้า แล้วก็มีนี่ข้าวปุ้น ตำนัวๆเลยแล้วก็ผักโอ้ผักหลายครับหัวปีก็มีแครอทมะระบักเขือบักถั่ว นี่ครับนำเสนอ หนังกบทอดโอ้ยบ่ได้หากินง่ายๆเด้ แล้วก็มีปลาดุกปลาดุกแดดเดียวทอด กินกับข้าวเหนียว นี่มีมีมีแนวแก้เผ็ดนำ อ่า ถั่วงอกผัดเต้าหู้ เอาไว้แก้เผ็ดเนาะ โอ้บ่เว้าหลายแล้วมาใส่เลย นี่ ใส่ตรงนี้ก่อน ข้าวปุ้นก่อนเลย สมๆเอ็ดเผ็ด กินใส่แก้หนาว ปูม้าพอดีคำเลยครับ กำลังนัว ดองเลยกำลังนัวเลย หนังกบ หนังกบว่าตำสมเข้ากันขนาดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อน โอ้ มันจะน่าแซ่บ จัดมือเลย กินมือมันยังแซ่บ อืม พอดี บ่เค็มแห้ง กำลังพอดีนัวๆ ปูม้าดอง หนังกรอบกรอบ ช่วงงอกเขาต้องหู อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ